สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ iReview อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดของทาง i-mobile ครับ เป็นชื่อว่า IQX Oku นาน Oku นี่ มันเป็นมือถือ 8 Core จากที่ตัวเก่าเนี่ยคือเป็นIQX Octa Core ใช่ไหมตัวรุ่นเดิม Octo IQX Octo 8 Core เหมือนกัน ที่หลายคนอาจจะถามว่ามันมีอะไรแตกต่างกับตัวเก่าบ้าง ที่แตกต่างกันเนี่ย หลักๆด้วยตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยยังไม่แตกต่างนะครับ ก็คือยังใช้ตัว CPU เป็นของ mediatek อยู่นะครับ แล้วก็ mediatek 6592 ซึ่งก็เป็น8 Core ที่ความเร็ว 1.7 GHz RAM 2 GB เหมือนเดิมครับ ROM 32 GB สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ตัว กล้องหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 22 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ BSI ด้วย Auto Focus พร้อมแฟลช กล้องหน้าก็เป็น 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ เป็นระบบ BSI ด้วย นอกนั้นอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ที่เห็นอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวตำแหน่งการวางลำโพง ลำโพงจะอยู่ด้านหลังด้านล่างเลย ทีนี้ อันนี้เป็นการ intro เราก็จะ มาเจาะลึกกันเลยว่าความเร็วที่ได้เป็นยังไงบ้าง สเปคที่เห็น นะครับ เดี๋ยว run ตัวนี้ AnTuTu ขึ้นมาก่อน จากที่ผมลอง test ดูแล้วก็ run benchmark ดูเนี่ย คะแนนได้ที่ 26,546 ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว Octo ตัวเก่า ก็จะ Octo มันได้ประมาณ 27,000 ห่างกันประมาณ 1,000 ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน มีตรงไหนที่แตกต่างกัน หรือว่ามีส่วนไหนทำให้คะแนนห่างอยู่กันประมาณ 1,000 แต่ต่างการใช้งานโดยรวมแล้วเนี่ยก็ลื่นไหลเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น Android 4.2.2 เหมือนกับตัวเก่านะครับ หน้าจอ 5 นิ้วครับ เป็น Full HD 1920 คูณ 1080 ครับ แล้วก็ อื่นๆยังคล้ายเดิม ทีนี้ วันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกสักหน่อยนึง ในส่วนของ หลายคนยังสงสัยว่ามันรัน 8 core จริงหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าวันนี้ไอ้เครื่องเนี้ยผมต้อง root นะครับ ผมต้อง root เครื่อง เพื่อจะต้องลงแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัว ทำเป็น multi window เพื่อจะลอง test ให้เห็นว่า มัน run ได้จริงๆ เมื่อทำงานพร้อมกัน โดยผมจะใช้ตัวนี้ครับแอปพลิเคชันตัว CPU Z ในการที่จะคอยตรวจสอบว่า ตอนนี้เนี่ย มันทำงานที่กี่ core กันแน่ ปกติ default การทำงานหรือว่าใช้งานทั่วๆไป มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ วิ่งอยู่แค่ 2 หัว แล้วก็ 2 หัว 3 หัวบ้าง แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเรามี run task เอาไว้ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันตัวไหนที่ทำงานแบบ background เอาไว้ มันก็จะทำงาน แต่มันยังทำงานอาจจะไม่เต็มที่ นี่หลายคนว่า เอ๊ะ แล้วถ้างานใช้ทั่วๆไปมันวิ่งอยู่แค่นี้หรือเปล่า วิ่งอยู่แค่นี้มันก็ไม่คุ้มสิ ใช่ไหมวันนี้เรามี test ทดสอบให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำการ run เป็น multi window นะครับ ก็คือ อันนี้เราจะทำการให้ดูว่า มันจะทำงาน กี่ core ตอนนี้นะครับมันมีทั้งหมด 8 core โดย core ที่ 1 จะเป็น core 0 แล้วก็ core สุดท้ายจะเป็น core 7 รวมกันแล้วเป็น 8 core ทีนี้ ความเร็วในการวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ 728 ถึง 1.66 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเราเล่น Facebook ธรรมดา นี่ นะฮะ เล่น Facebook ธรรมดาวิ่งอยู่ที่กี่ core คือเราก็ทำเหมือนเล่น scroll ทั่วๆไปนะฮะ คือมันก็เราก็จะเห็นว่าการทำงานของมันเนี่ย จะขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ มั่นใจได้เลยว่า แอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ มันจะวิ่งตามที่มันจะคำนวณ อันไหนเพราะมันต้องโหลดหรือต้องนั่น สมมุติว่าอย่างนี้มีการเปิด Play Clip อ๋อ Play Clip มองไม่เห็น มันก็จะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงคือมีความสามารถในการที่จะวิ่ง run ไปถึง 8 core แต่โดยที่ผมลอง test แล้วจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณ 6 core standard อย่างต่ำนะ ขึ้นอยู่ว่าบางทีเราก็เล่นแล้วก็มันก็จะมีการโหลดขึ้นขึ้นลงลงบ้างตามคำนวณของมันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะคำนวณว่าวันนี้ตอนนี้มันจะตรงไหนจะมองว่าเป็นกี่ core แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำงานเกือบทุก core เมื่อ run แอปพลิเคชันที่มีการเรียกการใช้งานเยอะๆ ทีนี้ นี่คือเราเลือก Facebook นะครับเป็นหลักก็คือทุกคนก็เล่น Facebook ส่วนแอปอื่นๆ ผมลองเล่นแล้วทั้ง Instagram Line ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 3 core Instagram ก็ 3 core 4 core บ้าง ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมเล่นเกมวิ่ง 8 core แน่ๆครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู แต่ตอนที่เล่นเกมเนี่ยตัวแอปพลิเคชันที่ทำเป็น multi window เนี่ยมันจะโชว์ลำบากหน่อยนึง เพราะว่าหน้าจอของเกมที่ผมจะ test เนี่ยมันจะเป็นเกมออกแนวกว้างและการทำ multi window ให้เห็นว่าทำงานอยู่2 core 3 core เงี้ยอาจจะมองลำบากนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวเปิดเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ Play File MKV โดยการใช้ซอฟต์แวร์ เพื่อให้มัน run เป็นดึง CPU ขึ้นมาใช้ แทนที่การจะใช้แบบว่าด้วยแอปพลิเคชันที่เปิดด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ คือตอนนี้ผมกำลังเปิดไฟล์ MKV เปิดหนังอยู่ ทีนี้หนังนี่เป็นไฟล์ MKV เพราะนั้นเนี่ยโดยใช้ซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ เราใช้โหมดซอฟต์แวร์ในการ play การที่เราดูเนี่ยมันจะลื่นไหลมาก เพราะว่าตัว CPU ตอนนี้ทำงานทั้งหมด 8 core พร้อมกัน พอมันทำงาน 8 core พร้อมกันเนี่ยความไหลลื่นมันก็จะลื่นเลยในการเปิดไฟล์ดูหนังที่เป็น High Def MKV ที่ rip มาจาก Blu-ray เพราะนั้นเนี่ย CPU อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะวิ่ง7 60 70 80 90 เกือบจะ full เต็ม แต่ไม่ถึงขนาดว่า full เต็มทุกอย่าง ดู CPU ความเร็วของแต่ละ core เห็นไหมครับ มันจะวิ่งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 1.44 1 1,495 บ้างก็คือ 1,000 1.5 วิ่งระหว่าง 1.5 1.6 ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ว่าตัว CPU มือถือของ MediaTek ที่ทำงาน 8 core เนี่ยทำงานเกือบพร้อมกัน เมื่อแอปพลิเคชันที่มีการเรียกใช้พลังงานของ CPU เยอะๆ มันก็จะทำงานดึงประสิทธิภาพ 8 core ในการทำงานขึ้นมาพร้อมกัน เพราะนั้นเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยผมก็ถือว่าทำงานได้ประทับใจจากครั้งก่อนเนี่ยผมยังไม่สามารถตรวจได้ว่ามันทำงาน 8 core พร้อมกันจริงๆไหม ส่วนการที่เราเล่นงานเราเล่นแอปพลิเคชันธรรมดา โทรศัพท์หรืออะไรหรือถ่ายรูปหรือพวกนี้ผมว่ามันใช้แค่1 core 2 core แค่นั้นเอง standard โดยทั่วไปมันก็ทำงานอยู่ 2 core เป็นอย่างต่ำนะ เพราะนั้นเนี่ยส่วนเรื่องความลื่นไหลเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมกัน ว่าเกมนี้จะลื่นไหลมากน้อยแค่ไหน จากการที่เราเปิดไฟล์ดูหนังมันก็ลื่นดี โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาลอง test เล่นเกมกันบ้าง เราก็ยังเป็นเกม Asphalt 8 นะครับ การ run กราฟิกต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่ามันจะมีพื้นผิวความวาว ของตัววัตถุ แสงเงาเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะให้ดูพื้นผิวตรงพื้นถนน และแสงเงาเห็นไหมก็คือ ตัวกราฟิกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แสงเงาตรงสะท้อนของถนนนะฮะ แสง flare ของแสงเห็นไหมครับ ทำงานได้ดีขึ้นนะผมมองถือว่า ทำงานได้ดีกว่าตัวเก่า โดยบทสรุปโดยรวมของตัว IQ X Oku นะครับก็คือ กับตัวราคา 12,500 บาท ยังให้ความประทับใจ ที่ดีอยู่เลยครับผมฮะก็คือในตระกูล8 Core ของทาง i-mobile เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังสักตัวนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่ถือว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาที่ลงตัว อันนี้ผมก็บอกว่าสำหรับตัวแสงสีนะฮะ หน้าจอสีสันเนี่ยผมบอกว่าสีหน้าจอเนี่ยจะสวยขึ้นกว่าตัวเก่า ฮะสีหน้าจอเนี่ยจะตรงสีจะออกแนวไปทาง โทนขาวฟ้า นะครับสีสันก็ออกแนวโทนขาวฟ้าซึ่งเวลาเราดู รูปหรือเราเล่นFacebook Instagram นะครับสีสันก็จะสีสันสดใสเลย แล้วก็ส่วนตัว UI มาหน้าตาแบบเรียบๆหรูๆ น่ารักน่ารักไอคอนนะครับ ก็จะดูไอคอนแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมน่ารักเรียบๆ การทำงานก็ลื่นไหล นะครับ ให้ความคุ้มค่าผมมองว่าถ้า 12,500 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆก็ประทับใจสำหรับใครที่ สนใจอยู่นะครับตัวรูปร่าง body เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นช่องหูฟัง ช่อง ลำโพงนะครับ แก้ไขออกมาได้ดีคือตัวเก่า ก็จะตัวลำโพงผมชอบเครื่องที่ มีลำโพงที่วางแบบนี้นะ มีลำโพงที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ เวลาที่เรามีเสียงโทรเข้าโทรออกเราจะได้ยินเพราะมันไม่ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็อาจจะมีแบบมาวางลำโพงอยู่โซนด้านหลังเวลาเราวางปุ๊บมันก็เสียงลำโพงถูกปิดทำให้เราไม่ได้ยินว่าตอนนี้มีคนโทรเข้าโทรออกหรือมีเสียงเตือนเท่าไหร่ แล้วก็ รูปร่างด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้าง ก็เรียบหรูสวยงาม ฮะใส่ได้2ซิมครับ ซิม1ซิม2ด้านข้างตรงนี้ ช่องเสียบหูฟัง อยู่ทางนี้ ฮะช่องเสียบหูฟัง กล้องหลัง นะครับ แล้วก็แฟลช LED ครับ ภาพที่ได้จากกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้อง ถือว่าคมชัด แต่เรื่องสี สันต่างๆ ผมยังมองว่ายังไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ คือเรื่องสี แต่เรื่องความคมชัดเนี่ยผมมองว่าเอ้ย ใช้ได้เลยฮะ เรื่องความคมชัดผมมองว่าสวยเลย ครับ ก็วันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้โทรศัพท์มือถือในราคาย่อมเยา แล้วก็ใช้งานแล้วคุ้มค่า มองว่า IQX ตัว Oku ตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกต้นๆเลยในราคาที่ 12,000 เนี่ย ผมมองว่าน่าสนใจมากๆ ยังไงก็ใครก่อนจะซื้อตัดสินใจก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ ที่ช็อปของทาง iMobile หรือตามร้านต่างๆ ก็ก่อนตัดสินใจซื้อ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ